สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำลิปบาล์มนูเทลล่ากัน แค่ชื่อก็หวานแล้วใช่ไหมล่ะคะ วิธีการทำวันนี้นั้นไม่ยากเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราต้องเตรียมอะไรและทำอย่างไรนั้นก็อย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมีเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้น อย่างแรกเป็นขี้ผึ้งสีขาวค่ะ มีน้ำมันมะพร้าว และก็นูเทลล่าค่ะ นอกจากนี้เรายังต้องเตรียมหม้อที่ไว้ละลายส่วนผสม มีชามกับช้อน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตลับที่เอาไว้ใส่ลิปบาล์มนะคะ ตัวตลับนี่ก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ขี้ผึ้งสีขาว 1 ช้อน น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อน และนูเทลล่า 1 ช้อนค่ะ จากนั้นก็นำไปละลาย อันนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะคะ สำหรับเด็กๆที่อยากทำลิปบาล์มตัวนี้ขอแนะนำให้ขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ละลายหมดแล้ว ต่อไปเราจะตักใส่ตลับที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้จนส่วนผสมแห้งและเซตตัวค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลิปบาล์มนูเทลล่าของเรา กลิ่นหอมมากเลยจริงๆ เดี๋ยวจะขอแอบลองใช้นิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีสีติดนะ แต่จะให้ในเรื่องของความหอมของนูเทลล่าแทนค่ะ นอกจากกลิ่นแล้วเนี่ย รสชาติยังออกเป็นนูเทลล่าด้วยนะ เก๋มากเลยทีเดียว ตัวนี้สามารถนำไปเป็นไอเดียทำของขวัญให้เพื่อน หรือจะทำไว้ใช้เองเก๋ๆที่บ้านก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย อย่าลืมกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ